วันนี้พาไปเที่ยวกันมาทั่วโลกเลยนะคะโรงแรมใช่แล้วค่ะ
ไปไกลเลยนะ ไปทั้งยุโรปไปทั้งอเมริกาใต้ไปทั้งแคนาดาด้วย
ไม่มีในเอเชียเลยเนาะ
ผมว่ามีนะแต่ยังหาไม่เจอนั่นเองนะเมืองไทยต้องมีนะฮะ
อ๋อ โอเค อ๋อเดี๋ยวลองไปหาดูก่อนนะคะ วันนี้ขอบคุณด้วยนะคะเรื่องราวดีๆแบบนี้จากเว็บไซต์ travel dot americanki dot com นั่นเองค่ะ พรุ่งนี้ค่ะมีเรื่องราวเกี่ยวกับแบบย้อนวัยไปนิดนึง
กับ ย้อนวัยนะพาไปหวนระลึกถึงวัยเยาว์ที่
แต่หนูอาจจะย้อนไม่เยอะเท่าไหร่
<laughs> ผมก็ย้อนไม่ค่อยนานนะท่านผู้ชมฮะ
หนูพูดก่อนวันนี้
นะฮะท่านผู้ชมฮะผมก็ย้อนไปไม่นานหรอกฮะเรื่องนี้ที่จะคุยกันนะครับ
อ๋อ โอเคค่ะเรื่องเรื่องราว
ก็อาจจะต่าง ต่างจากน้องมีนประมาณสักห้าหกปีเท่านั้นเอง
อาจารย์ค่ะ มันน้อยไปนะคะ
<laughs> ท่านผู้ชมท่านผู้ชมเริ่มงงกันเราพูดถึงเรื่องอะไรนะฮะ
เออ นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาติดตามกันนะคะ เป็นเรื่องราวของเด็กน้อย แต่ว่าจะเป็นอะไรของเด็กน้อยนะคะ
เด็กน้อย
อืม เด็กน้อย
อืมโอ้นี่เพิ่งผ่านมาเลยผมจำได้ผมเพิ่งนุ่งผ้าอ้อมมาเลยนะฮะ
โอ้โห พอเอาผู้ใหญ่ โอเค ไปดีกว่าไม่เล่นแล้วนะคะ พบกันพรุ่งนี้ค่ะ Like สาระ สิบแปดนาฬิกาทาง Design Channel วันนี้ สวัสดีค่ะ